สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ น้องชื่อคริสตัล เด็กหญิงเอเวลินไกกีรติ ชื่อเล่นชื่อคริสตัล วันนี้หนูจะมาเล่น นิทาน มือเต่ากับนกอินทรีค่ะ ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ งั้นถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้ว ก็บอกเลยว่าพร้อมหรือยัง 1 2 3 พี่พร้อมแล้วนะคะ เริ่มเลย วันหนึ่ง เต่ากับ เต่า เดินอุ้ยอ้าย อยู่ชายหาด เต่าก็อยากจะบินบ้าง แต่เต่าแหงนหน้ามองฟ้า เต่าก็อยากจะบินเหมือนนกอินทรีนั่นแน่ อีกวันหนึ่ง2 วัน เต่าไปขอร้องนกอินทรีว่า นกอินทรีสอนข้าเถิด สอนข้าบินหน่อย ข้าอยากบินได้ นกอินทรีก็บอกว่าเจ้าจะบินได้ยังไงในเมื่อเจ้าไม่มีปีก เต่าก็ยังยืนยันว่า ขอร้องเถิดนกอินทรีขอร้อง นกอินทรี ทนไม่ไหว จึงใช้กรงเล็บของเขา จับเต่าขึ้นมา แล้วเต่าก็บอกว่า นกอินทรีนกอินทรีปล่อยข้าเลยข้าบินได้แล้ว นกอินทรีก็เลย ปล่อยเต่าลงไป แล้วเต่าก็พยายามขยับขา ขยับแขน แต่ว่าก็ บินไม่ได้ ก็เลยตก ไปแล้วก็ตัด ใจ แล้วก็ตายไป จบแล้วค่ะ
นิทานเรื่องนี้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความทะเยอทะยานมักใหญ่ใฝ่สูง มักจะได้ผล มักจะได้รับผล
ความเดือดร้อน
ความเดือด ร้อน มักจะได้ผล ไม่ดีตอบแทน จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย